ด้านข้าง ตลาดมืด ด้านข้างด้านหนึ่งเป็น วัดภูสีนะครับ โอ้ขึ้นมา ขึ้นมาบันไดระดับหนึ่งแล้ว นี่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  นี่ สวยงามครับ ครับ ขึ้นบันไดต่อไปนะครับ <laughs> ขึ้นไปให้สุดเลย ออกกำลังแล้ววันนี้ <laughs> มาได้สองงานเลยสามงานสิครับตอนเช้าก็ไปชม น้ำตกกวางสี เย็นนี้ก็มาชมตลาด ตลาดมืด ตลาดถนนคนเดินนะครับ แล้วขณะนี้ก็ มา ชม วัดภูสีนะครับ กำลังขึ้นบันไดไปนะครับมันจะมีช่วงพักเป็น ช่วงๆ <coughs> ตอนนี้ได้จุดกึ่งๆแล้วมั้งครับ นี่หันหลังกลับหันหลังกลับอีกครั้งหนึ่ง คงได้กึ่งๆแล้ว <laughs> ออกนิดหนึ่งเลย ลงไปข้างล่าง ครับซื้อบัตรซิปปี้นะครับ ราคาสองหมื่นกีบเข้าชมนะครับ ดับหนึ่งนะครับ <laughs> นึกว่าจะหมดแล้วยังไม่หมด ขั้นบันได น่าจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุด อ๋อ
然后就是因为我呃我我我们学校在法语区嘛，然后就是我们要采访。
Fotootje maken met je mooie Infinix Note.
นี่น่าจะสุดเลยนะขึ้นไปนี่ น่าจะเป็นบันไดขั้นสุดท้ายแล้วน่าจะถึง ระดับยอดแล้ว แม่นว่าครับจะสุดแล้ว ยังมีบันไดขึ้นอีกนะครับ ทบไปทบมา เป็นแล้ว ช่วงนี้เป็น ร่วม สามสิบสี่สิบห้าสิบขั้นขึ้นไปนะฮะ เมื่อกี้ มีนักท่องเที่ยวอ่าน คือผมใช้กล้องหลังนะเดินสวนกัน เขาก็อ่าน อ่านชื่อโทรศัพท์ผมด้วย จะอ่านไม่หมด บอก Infinix Note ผมว่า Note เซเว่น แล้วเขาเรียกหัวเราะใหญ่เลย ก็ถึงน่าจะบันไดนี้ก็ถึงยอดแล้วนะครับ ชุดนี้ก็ยี่ประมาณยี่สิบขั้นได้
两千块钱吧，你你两千块钱不就换五百万不到？
อ่ายังไม่หมดแล้วขึ้นไปอีก ชุดหนึ่งอันนี้สิบกว่า อันนี้ก็ร่วมยี่สิบนะ ขึ้นไปอีกหักมุมมานี่
Da ist das so der, der Ehrenkodex, nur zu zeigen, ne, damit du Bescheid weißt, ist halt fake. Almost done.
ครับ <laughs> ยังไม่หมดอีกนะครับ แต่ทบอันนี้แล้วต้องขึ้นอีก เออ อันนี้น่าจะเป็น บันไดชุดสุดท้ายนะ ก็เห็นยอด พระเจดีย์แล้วข้างบน ครับ อ่า
没来没来，
อ่าอ่า
来来上不来的。
ขึ้นอีกสามขั้นก็ถึงลานพระเจดีย์เลย ลานเป็น พระวิหารหรืออุโบสถไม่แน่ใจ อ๋อตอนนี้กำลังครบค่ำนะครับ คงเกือบทุ่มแล้ว ข้างบนจะมีหมอกเอ้ยข้างล่างจะมีหมอกมองลงไป พระอาทิตย์คงตกไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังนั่งชมกันอยู่ ข้างล่าง ทางนั้นเป็นน้ำอย่างครับแม่น้ำอย่าง
น้ำของ
น้ำโขงแม่น้ำของ นี่ภาษาไทยเราเรียกแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งโน้นลาวเนาะ ครับ ฝั่งโน้นเป็นลาวครับ ตรงกับแขวงอย่างวะทางนี้
อันนี้แขวงหลวงพระบางกัน อันนี้เขาเป็นแขวงของหลวงพระบางกัน
อ๋อ อ๋อมันอยู่สองข้างเหรอ
ด้วยอยู่
อ๋อแม่น้ำไหลผ่านกลาง
ด้วยแม่น
ว่าอันนั้นว่าแม่นฝั่งลาวเนาะ
ด้วย
ครับครับ แม่น้ำแม่น้ำ โขงไหล ผ่ากลางอ่ะ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เรียบละ
ดู
มันเลื่อม
<laughs> ดูนั่งตรงนู้น เสียวจังเลยครับ
นี่นี่นี่ หน้าของนีนามือ
เพื่อนๆเห็นภูเขาไกลๆไหมครับซ้อนกันสองลูก ในกล้องอาจจะยังไม่ชัดนะฮะทะมึนเลย ครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์พระอาทิตย์ลับแล้วนะครับแต่มันยังสว่างอยู่ หน้าวิหารหรือเปล่านะไม่แน่ใจขออภัยด้วยถ้ากล่าวผิด มีหินก้อนเบ้อเริ่มเลยครับ ออกสีดำๆนี่
เอาลูกเซ็ตก็ไปเซ็ตแล้วไหมก็ไปเซ็ต เซ็ตไหม
ภายในมีพระพุทธรูปนะครับ
เซ็ตเอาเองไหมป้าอยู่ในฉากก็ได้เอาเยอะ
เดี๋ยวประกราบพระหน่อยครับ
อืม
ใช่ไหม เออโอเค
โชคมีใจมันรวยนะ ศาสนามีจะมีครูจะมีครูตอนนี้เหรอ
เออดีไทยผู้ว่าเนาะมันกิน แต่ไทยใหม่รู้ บออยู่เนี่ยนะ
ด้านข้าง เป็นน้องที่จำหน่ายดอกไม้สักการะนะครับ บอกว่าไปหอกลอง แต่ปิดอยู่นะครับ คงมันจะเข้าไปชม ด้านหน้าหอกลองก็มีระฆังนี่นะลูกลูกใหญ่มาก เนี่ย ไม่มีที่เคาะ ทำเคาะกัน ตรงปากทางเข้าตลาดมืดเนี่ย อ่ามันเหมือนเป็นสวนอาหารนะครับมีอาหาร มากมายเลย มีหลายร้านนะ ซื้อแล้วก็มาสั่งกินเนี่ยมานั่ง มานั่งโต๊ะทานเลยฮะ เป็นร้อยโต๊ะเลย อาหารมีหลากหลาย หลายชนิดเลย นี่อาหารทะเล โทษครับ